โอ้โห ดูสีสดมากเลย อันนี้ธรรมชาตินะคะ ท่ามกลางท้องฟ้า อันสดใส <laughs> สีที่พี่ๆได้เห็นจะเป็นสีที่ ไม่ผ่านการพาสเจอร์ไลซ์ <laughs> มาดูกันดีกว่า มาเลย ใครเอารีวิว 2,900 ส่งฟรี พี่คือป้ายเนี้ยมันค่อนข้างสะอาดจริงๆ เนี่ยพี่ดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะไม่มีขุยขนนะ เนี่ย ไม่หลอกนะคะ ให้ดูจริงๆ
เฮ้ยสวยมากอ่ะ 2,900เองเหรอ
Yes
ไม่ถูกจัง
เนี่ยดูดิ แล้วดู
ชิคาโก
ขน
ขนอะไรเนี่ย
ไม่มี เนี่ยดูดิ สีก็แบบอย่างนี้เลยนะ 2,900 ส่งให้ฟรีเด้อ
งานใช้ได้เลยพี่จ๋า รับรีวิว
ใครนี่เล่น
จะมีใครอ่ะ ให้ทาย พี่วานิสา
โอ้ย ดูม้าลาย
เดี๋ยวต้องปูพรมแดงต้อนรับแล้วนี่พูดจริง
ม้าลายม้าลาย
สวยจังเลย ขอถ่ายรีวิวก่อน โคตรเลิศเลยอันนี้คือปักนะพี่จ๋า
ว้าว ดูน้อง fishing
เฮ้ยสวยมากนะพี่ fish มึงออกสำเนียงดิอ้วน
fishing ดู
fish
โอ้
ทุกคนจ๋าใกล้ฮาโลวีนแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่ เลยมาละ
เขาจะปีใหม่แล้วเจ๊ เจ๊เขาจะปีใหม่แล้ว ดูดิค่อนข้างสะอาดเลยพี่ๆดูให้ดูใกล้ๆเห็นปะ
บีบให้ดูกันเลย บีบไปเลยจ้ะ ดูสกรีนจ้ะ แน่นแน่น
พิงค์
โอ้ย โคตรพิงค์เลยอันเนี้ยดูดิ ตัวเบลเลอร์เลยอะ
ต้องถามพี่วานิสาว่าที่บ้านมีที่นอนป่ะเนี่ย <laughs> ยัดเต็มยังเนี่ย
รับทุกวันน่ะพี่วานิสาแล้วเป็นคนที่แบบรับแล้วไม่ค่อยขายด้วยนะเพราะอะไรล่ะเขาบอกว่า
ไว้
เสียดายไม่อยากขาย
ซื้อสะสมไว้นั่น
เอ้ย ตัวนี้วินเทจมาก ดูดิพี่เล็กบอกไม่ทันเอาลูกใหม่ โอ้โห สาบานว่า2,900เสื้อกันหนาวก็คือช่วงเนี้ยต่างจังหวัดเริ่มหนาวแล้วนะคะ แล้วรุ่นนี้เป็น ลีค่ะตัวนี้ นักเรียนชอบใส่เนาะแบบไม่มีหมวกนักเรียนจะชอบใส่มากนะคะ
ดูดิ ขุยอยู่ไหนขนอยู่ไหนเกาก่อน
เกาอะไรแถวนี้อ้วน
โอ้ยซานต้าคริสต์มาส กด
โอ้ย โคตรสวยเลยว่ะตัวนี้ ซิปสวมปนกันนะคะเนี่ยลายทั้งตัว
Abercrombie มาปักผีเสื้อ ดูค่อนข้างสะอาดเลย Forever
รับพี่ก้าวแต้มรับไม่ทันแล้วเอากระสอบใหม่นะคะใครรับรีวิวไม่ทันเอากระสอบใหม่เลยพี่บริษัทเดียวกันนะคะ งานจะออกคล้ายๆกันพิงค์ค่ะตัวนี้
ซื้อเยอะลดเยอะ
ซื้อเยอะลดเยอะใครอยากได้ราคาเหมาเหมานะคะเหมือนลูกค้าวันนั้นเหมาเลย60ลูกนะคะได้เลยพี่จ๋าแถมไม่พอนะใครที่ซื้อของโกดังเรานะคะเอารูปของเราไปใช้ได้เลยนะคะ โอเคทักแชทเลยนะคะพี่ก้าวแต้ม
โอ้ยน้องเหมียวน่ารักจังเลยเป็นตัวปาก
ไปแยกทำราคานะ ไปคัดไปแยกทำราคาได้เลยนะคะ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลย
อุ้ยนกฮูก นกฮูกตาโต เป็นเหมือนเบสบอล ใครสนใจนะคะใครสนใจพยายามให้ดูตลอดว่ามันค่อนข้างสะอาดจริงๆนะคะ โกดังเราขายตามเกรดนะคะพี่ราคาตามเกรดคุณภาพผ้าเลยนะจ๊ะ H&M ค่ะตัวนี้ โอ้ย ใครอยากสั่งไปขายนะจะสั่งทั้งฮูดทั้งคอกลมคู่กันก็ได้นะคะซื้อ2ลูกลดอีกนะ อุ้ยตัวนี้น่ารัก ยูนิคอร์นปะเนี่ยยูนิคอร์น โอ้โหตัวนี้มาเวลแบบสกรีนทั้งตัวเลยพี่ๆมาเวล น้องพึ่งน้องพึ่ง เวลาเรารีวิวเราให้ดูทุกตัวจริงๆนะคะ โอ้ย อะโวคาโด <laughs> งานน่ารัก
สวยมาก ลูกค้าบอก
ว้าว สีสดสดตัวนี้
ทะลุไหมทะลุจอไหม Under Big Logo ค่ะ
โอ้ยตัวนี้ก็แบบมีปักน่ารักดีอ่ะ ปักดอกไม้ ค่ะ ค่าส่งหรือเปล่าคะ ป้าได้กระสอบใหม่ใช่ไหม จ้ามีค่ะ มีค่ะ ถ้ากระสอบใหม่จะมีค่าส่งประมาณ200ค่ะ จ้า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 คุณป้า ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณป้าค่ะ ขายดีค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดี
พิงตัวเบลเลอร์เลย
สวยมากตัวนี้ H&M
ไม่ของกับคนขายอันไหนสวยกว่ากันวะ
โอ้ย
นี่แยกไม่ออกเลยเนี่ย
จะอ้วก
<laughs> แดม
ดำบอกจะด่าไป
ก็มึงชอบอะไรดำๆไงหมู
สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งเธอจะเข้าใจ เลิฟพิงอีกแล้ว
Love อารมณ์เหมือนโดนราหูอมป่ะวะ อมจันทร์อมราหูนะคะ
อมอะไรพูดดี
อมราหู
ๆลี
ราหูอมจันทร์ นี่เรื่อง <laughs> เป็นอะไรเนี่ยรีวิวไม่จะต้องมาตลอดนะ ลูกสาว นี่แม่ก่อน
โอ้เยอะจังเลยเนี่ย นับหน่อยนะ โมบอกพี่นี่นับ
ยีไร ยีไร
โอ้โห พิงค์อีกแล้ว
พิงเยอะมากโคตรพิงเลยเนี่ยพูดตรงๆแต่ละตัวนี้สวยมากตัวนี้ออกเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ เนี่ยพิงอีกแล้ว
อุ้ยพิงค์กับ H&M เยอะกระสอบเนี้ย โอ้ยตัวนี้ก็สวย
ฉันไปถ่ายรูปก่อน
ม้าน้องม้า ใครอยากได้กระสอบใหม่สั่งได้เลย Aero Pastel โอ้ยนี่ก็สวย ปักแบบนี้ นี่อะไร กำลังนับตัวอยู่นะ เพราะว่าดูแล้วน่าจะได้เยอะอยู่มา รัดเซลตัวนี้ โอ้ยตัวนี้น้องกวางไอ้น้องกวางถูกปะ น้องอะไรเนี่ย กระลอกมั้ง น่ารักดี ทักแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้น่ารัก
เรียบร้อย อุ๊ยเสื้อขอบ ทักไปสั่งป้ายรีเทคถ้าเปลี่ยนเป็นป้ายฟ้าได้ไหมได้ค่ะ แจ้งเลยว่าขอเป็นสเวตเตอร์นะคะคอกลมป้ายฟ้านะคะ
ราคาเท่ากันพี่จ๋า
อุ้ย ตัวนี้สวยมากพี่วนิสา F ได้ป่ะ ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะคะ
พี่วนิสาเนี่ยเขาเก็บอย่างเดียวแหละ
เฮ้ย มีหมวกติดมาหนึ่งตัวเวลาติดมาอย่างเงี้ยพี่ๆไม่ต้องซีเรียสมันนะคะ
Forever ค่ะ
เฮ้ยมิเชล ทุกคนมิเชลคอ เฮ้ยสวยมาก
ลูกเบอร์2เบอร์
พี่พาพี่พยงมาอีกแล้วมาทุกวันเลยค่ะ
อืม ก็เดี๋ยวลดให้สัก200แล้วกันนะพี่ลูกค้าประจำ ทิ้งไม่คือมันใหม่มันจะใหม่อยู่แล้วพี่เบอร์1สบายสบาย เบอร์1มันแขนสั้น
H&M ตัวนี้เป็นเสื้อขอบนะคะ
ใช่มันเบอร์2
แกร็บอีกแล้วแกร็บ
ไม่เป็นไร ไลฟ์อยู่
เฮ้ยพิงเยอะมากอ่ะเป็น10ตัวได้เลยนี่
เหลือลูกเดียว
ลูกนี้น่ะ
หนูไม่ได้รีวิว หนู
สวยมากค่ะคุณพี่ อันนี้คือแบบ ป
หนูรีวิวได้
ักๆนะ
ว่าขายประมาณทีสองลูกสามลูกอย่างเงี้ยก็คือแบบเขามาเอาตลอด ก็คือที่เก็บติ๊กได้เลย 599
แจนสปอร์ต
ประจำที่รับเนี่ย ก็ราคานี้ตลอด ไม่คือหนูก็ไม่รู้ว่า เขาขายเขา
ปิกาจู
คุณพี่ทักแชทมาให้หนู
สวยมากค่ะคุณพี่จ๋า
ได้ไหม
เสื้อหมวกตัวนั้นอีเกิลขายตัวละ500จริงเหรอพี่ทัศน์ ไม่เลิศจังเลยนี่ ติดมาฮะเอสปรีสวยมากอีกแล้ว แคปหน้าจอเลยค่ะ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะสเวตเตอร์ไม่มีหมวกนะคะคุณพี่สั่งได้เลย